โอเคสวัสดีครับสวัสดีโค้ชช่วยคุณบางนาครับวันนี้ผมก็มาถ่ายขบวน107นะ กลับมาถ่ายเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ช่วงนั้นนะช่วงที่วันที่29ถึง วันที่6นะครับวันที่6เดือนนี้ ก็ไม่ถ่ายขบวนรอบกลางคืนเนื่องจากว่าผมไม่สบายต้อง6วันเนาะ ก็เป็นผมไม่สบายตั้งแต่วันที่1แล้วก็ถึงวันที่6นะครับ6ถึง7 8นี่เนี่ยเนาะ ก็ถ่ายก็ผมไม่ผมก็ถ่ายไปแล้วเนาะ หายต่างๆไม่สบายอีก ประมาณ น่าจะถ่ายวันที่7อะทุกคนเนาะ ก็อย่างที่ น้องๆเขาคอมเมนต์เขาบอกว่า พี่คะไอ้พาแรง พี่ถ่ายขบวน1กอง11ได้ไหมครับบอกก่อนว่าไม่ได้นะหรือเปล่าอย่าเจอไอ้คนที่เขาเก็บขยะอะรู้ไหมใครอะใครที่อยู่บางหน้า ที่เก็บขวดอะ ไอ้เฮียวีอะใช่ไหมมันจะมาทุกสถานีทุกวันน่ะทุกคน ผมก็ถ่ายไม่ได้อะทุกคนไม่รู้ว่าสาเหตุทำไม ผมถ่ายไม่ได้เนื่องจากว่าผมมาขี้เกียจออกจากบ้านใช่ไหมปกติผมจะถ่ายขบวนรถเร็ว112อะใช่ไหมแล้วก็ จะถ่ายขบวนรอบกลางคืนนะครับเนาะรอบกลางคืนก็ช่วงประมาณ11อะไม่ถ่ายแล้วก็ขบวน102แล้วก็402ก็201ก็109ก็408แล้วก็21ที่ไม่ถ่ายเนาะ ก็ ถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมมาถ่ายหรือเปล่าน้องๆก็ไม่ต้องคอมเมนต์มาหา ผมหรอก ไม่ต้อง มา คอมเมนต์มาหาพี่นะหรือเปล่า ก็ไปขอช่องรถไฟฮับบิได้ถ้าอยากดูขบวน11อ่ะก็ไปดูช่องคลิปเก่าช่องรถไฟฮับบิได้นะครับ ก็อย่างที่เราเขาทักมาหา เขามาหาผมว่า เขามาหาพี่เขาหาว่า คนประกาศคนเดิมหายไปไหนอ้าวไปกรุงเทพดิไม่รู้ว่าเขาไปไหน เนาะ ใครที่อยาก ใครที่อยากถามว่าคนประกัน คนเดิมเขาหายไปไหนอ้าวถ้าเขาไปกรุงเทพดีจ๊ะ เขาก็ไม่ได้ไปกรุงเทพเกือบ หลายวันเนาะมัน ไม่รู้เขาไปไหนนะครับเนาะ อาจจะไปกรุงเทพอาจจะไปนอนเมืองอาจจะไป บางซื่อผมก็ไม่รู้เนาะ อาจจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวก็มาถ่ายขบวนกลางคืนเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกว่า คนเดิมเขาหายไปไหนอ้าวแล้วเขาไปกรุงเทพดี คนเขาประกาศรถไฟอ่ะ คนที่เขาใส่แว่นอ่ะเขา ประกาศดีกว่า แต่ถ้าเหมือนไอ้คนเฝ้าห้องน้ำอ่ะคนที่เขาเก็บตังค์อ่ะใช่ไหม นั่นน่ะประกาศอ่ะ ดี มันดีนิดนึงเนาะเขาประกาศอะไรว่ามันเสียงดังอ่ะทุกคนเนาะเหมือนคล้ายๆกันเนาะถ้าเหมือนถ้าเหมือนเขาประกาศใช่ไหมเขาจะแบบเหมือนเสียงดังๆเนาะ <chuckles> ก็อย่างที่น้องๆหนูเขาถามว่าไอ้ คนประชาสัมพันธ์เขาไปไหน อ้าวแล้วเขาไปกรุงเทพดิเขาก็ไปไหนสักที่หนึ่งไม่รู้เหมือนกัน นะอาจจะไปนอนอาจจะไปรังสิต หรือว่าเขาจะไปบางซื่อหรือว่าเขาไปสามเสนและบางซื่อไม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไปไหนนะครับนะก็เขาคอมเมนต์มาหา ช่องทูบังนั้นได้ว่าเขาไปไหนเนาะผมก็ไม่รู้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ถ่ายขบวน107และขบวน10ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม เนาะ ถ้า ขบวน107เอ้ยถ้าขบวน107ช้าเพิ่ม5 59หรือ60หรือ61ผมก็ไม่รู้เนาะ ตอนนี้ว่าขบวน107นะเพิ่งผ่านของปรากฏมายังเข้าชุมแสงเนาะก็ขบวน10นี้เพิ่งผ่าน วังกดมาอาจจะผ่านที่หัวลงนะ ด้วยเกตสะพานหินนะเขาตีระฆังเห็นไหม ใช่เขาตีระฆังเนาะ ใครอยากหาม น้องหนูที่อยากจะหามอะ หาว่าขอถ่ายขบวนหนึ่งได้ไหม ก็ไม่ได้นะอย่าเจอไอ้คนที่เก็บขวดขายขยะนะไม่ได้นะเพราะอย่าเข้า มาทำร้ายเราไม่เอานะน้องๆเนาะน้องๆก็ไปถ่ายเองนะรู้เปล่า น้องๆก็ไปถ่ายเองนะครับ11อ่ะ เนาะ ผมมาจะถ่ายขบวนตอนคืน และช่วงเช้าเป็นขบวนรถเร็ว12เนาะผมก็จะถ่ายเนาะแล้วก็ บาง บางบางหนูไม่ถ่ายนะบางถ่ายนะ บาง บางพี่ไม่ถ่ายนะบางอะรู้เปล่า เออ อาจจะถ่ายประมาณช่วง กลางคืนน่ะรอบ5 ทุ่มอะ108อะใช่ไหมพอ108เข้ามาปุ๊บอะ นี่แหละ เออแล้วก็ขบวน9อะมัน ไม่ดีตรง ที่สะพานหินน่ะไอ้ ขบวน108ไปดีที่สะพานหินไปดีขบวน9ก่อนเนาะ ก็น้องหนูอะที่อยาก <chuckles> จะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาได้นะ <chuckles> ว่าให้ฝากถ่ายขบวนไหนมั่งเนาะ อย่าช่วงรอบ บ่าย 2บ่าย 3 4 โมง 1 ทุ่มอะผมก็ไม่ถ่าย รอบแรกนะผมก็ไม่ถ่ายคือขบวน รถเร็ว102แล้วก็รถท้องถิ่น402แล้วก็รถธรรมดา201แล้วก็รถธรรมดา211และ ขบวน408และ109ด้วยเนาะผมก็ไม่ถ่ายนะครับนะไม่ถ่ายเลยนะครับ ช่วงรอบบ่าย 2รอบบ่าย 3แล้วก็รอบ6 โมงเย็น1 ทุ่มผมก็ไม่ถ่าย นะครับเนาะอย่าเจอไอ้หนุ่มคนนั้นนี่ไอ้หนุ่มเหี้ยเนี่ยไอ้ศัตรูแหละไอ้ราวีเนี่ย เข้ามาเก็บกดทุกวันเนี่ยเนาะเขาก็ไม่มาเขาก็มาเนี่ย เนาะ เขาก็มาเนี่ยใช่ไหม และไอ้ช่วงนั้นน่ะช่วงที่ไปดูช่องรถไฟทับปีกอะใช่ไหมเนี่ยก็ ย่าผมบอกว่าอะไรอะ ขึ้นรถเมล์อะมันเสียค่าปรับ20 บาทใช่ไหมแต่ไอ้ลุงเหี้ยมันขึ้นไหนๆวะงงเลย <chuckles> ผมก็งงเลยทุกคน มันที่ช่วงที่ รถไฟตกรางอะช่วงนั้นแหละวันที่25 เมษาแล้วก็26 เมษา27 28 เมษาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่รถไฟตกรางอะ นั่นแหละช่วงนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคือรถเมล์ไหนก็น้องๆหนูที่อยากจะไปดูขบวน รถ รถไฟตกรางก็ไปดูช่องรถไฟรับปิดได้เนาะ นั่นแหละเขาก็มาถ่ายทุกวันเนาะมาเขาไม่ถ่ายเนาะ เหมือนหนูเนี่ย <chuckles> เหมือนหนูเขาไม่ถ่ายทุกวัน ตอนนี้ว่าน่าจะ น่าจะเพิ่งผ่านบางกาไหม อ๋อ นั่นแหละ ถ้าน้องๆหนูที่อยากจะคอมเมนต์มาได้นะรู้เปล่า ผมก็ไม่ว่า ไม่ว่าน้องๆหนูอะไรนะครับเนาะไม่ว่า ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะเนาะผมก็ไม่ว่าเหมือนกัน ไอ้รางสามมาเป็นรถ รถ ประมงทางอะเขาก็มาจอดที่นี่มาจอดที่บางมูนาเนาะไอ้รางสามอะเป็นรถ บำรุงทางเนาะ เนี่ย เป็นรถบำรุงทางนะครับทั้งหมดนะครับ น้องหนูอะที่ น้องหนูอะที่อยากมา บางนาจะมาถ่ายรถประมงทางอะคันเหลืองๆอะน้องหนูอย่าไปเล่นนะรู้เปล่าอันตรายนะเพราะว่ามันมีไอ้ ไฟฟ้าอะไรเนี่ยเครื่องอุปกรณ์ไหนแม่น้องหนูอย่าไปเล่นนะรู้เปล่าเพราะว่ามันอันตรายมันมีไฟฟ้า อย่าเผื่อว่าน้องหนูเอา ไอ้ อะไรอะไอ้ น้องหนูชอบไปจับไอ้ตรงสายไฟอะมือเดี๋ยว มือเราก็จะช็อตเอาเนาะ น้องหนูก็อย่าไปเล่นเนาะเพราะว่า เนี่ยเขาก็มีสายไฟอะทุกคนก็มาดูอะ เนี่ย มีสายไฟหมดเลยนะครับนะ คือจำเป็นนะมันต้องไม่ต้องไปเล่นนะครับเนาะจำเป็นนะไม่ต้องไปเล่นนะเพราะว่ามันมีสายไฟอยู่อย่ามือเราช็อตนะครับเนาะอันตรายนะฮะต้องเตือนนะครับช่วงนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาถ่าย รถคันเหลืองก็มาถ่ายที่บางนานะครับเขาจอดอยู่นะเขาไม่ไปไหนเขาจอดอยู่ถ้าเกิดว่าเขาไปเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปถ่ายขบวน107ก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายขบวน10มาด้วยนะครับ แล้วก็อีกขบวนหนึ่งที่ผมงดไปที่ผมพูดไปสักครู่เมื่อกี้นะ มีขบวนไหนบ้างก็มีรถเร็ว102ก็มีรถ ท้องถิ่น402ก็มีรถธรรมดา201ก็มีรถท้องถิ่น408ก็มีรถ ธรรมดา211ก็มีรถเร็ว109ถ้าน้องๆเรานะว่าผมวนถ่ายกี่บวนนะ น้องๆหนูเราดูเลยนะครับเนาะผมจะว่าถ่ายกี่บวนน้องหนูก็คอมเมนต์มาหา ช่องยูทูบบางหน้านะ หรือเปล่าผมก็จะว่าถ่ายกี่วนผมก็ไม่รู้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปคลิปกันนะสวัสดีครับ โอเค <laughs>